ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวโจ๊กนะคะ ข้าวสำหรับทำโจ๊กนะคะ อ่า ดูใกล้ๆเม็ดจะหักนะคะ แล้วก็ เป็นข้าวอบอย่างดีนะคะ อันนี้ประมาณเก้าขีดนะคะ ปริมาณเก้าขีดค่ะ เราก็จะต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้น้ำประมาณหกลิตรนะคะ ต้มให้เดือดปุดๆๆๆเลยนะคะ อ่า อันนี้แม่ก็ต้มน้ำไว้รอนะคะ ค่ะ พอเดือดแล้วเราก็จะเทข้าวใส่นะคะ อันนี้รอให้น้ำเดือดกว่านี้อีกสักหน่อยก่อนนะคะ อันนี้น้ำประมาณหกลิตร แต่ว่าพอต้มเสร็จแล้วก็จะ ต้องเติมน้ำลงไปอีกประมาณลิตรครึ่ง รวมแล้วน้ำก็จะประมาณเจ็ด เจ็ดจุดห้า ลิตรถึงแปดลิตรนะคะ ก็ดูว่าข้าวมันจะบาน มากน้อยขนาดไหนในขณะที่เราต้มนะคะ ค่ะ ข้าว ข้าวสำหรับข้าวเก้าขีดนะคะ เราก็จะใส่ผงซุปนะคะ ผงซุปอย่างนี้นะคะ เจ็ดช้อน เจ็ดช้อนพูนๆแบบนี้นะคะ ใช้ช้อน ช้อนแกงบ้านเราอะค่ะ ช้อนโต๊ะบ้านเรานะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ สังเกตว่ามันก็จะมีควันออกมาแล้วนะคะ เป็น เราก็จะใส่ผงซุปนะคะ ให้ผงซุปละลายก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นแม่ก็จะใส่ ข้าวลงไปนะคะ เราเทข้าวลงไปนะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เทแล้วนะคะ ก็จะรีบคนนะคะ คนอีกนะคะ คนอีกนะคะ ตะกี้แม่คือ ห่างไปประมาณ สามนาทีแล้วนะคะ แม่ถึงคนอีกนะคะ ก็จะได้ข้าวที่เริ่มบานนิดนึงแล้วค่ะ เริ่มจะ สุกนะคะ เริ่มจะยังไม่สุกนะคะ ภาษาบ้านเรา ภาษาอีสานนะคะ เริ่มจะเหิมๆนะคะ <laughs> ค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ ให้ข้าวไม่ติดกันนะคะ อ่า นะคะ ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าที่ติดกันก็เคาะออกนะคะ ถ้าเราใช้ข้าวอบนะคะ ข้าวอบจะ จะสุกเร็วนะคะ แต่ว่าต้นทุนมันก็จะสูงเนาะ แต่ว่ามันก็จะอร่อย เวลา เราเอามาทานมันก็จะเคี้ยว ตอนนี้ข้าวเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มจะบานเต็มที่แล้วนะคะ มันจะปุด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 แบบนี้นะคะ แม่ก็จะไม่อยู่ใกล้นะคะ เวลาคนก็หาที่บังด้วยนะคะ เวลาข้าวกระเด็นใส่นี่คือแบบ เป็นแผลนะคะ ทำใหม่ๆก็ระวังนะคะ ปุดปุดประมาณ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาทีก็ปิดไฟนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ก็ ต้มข้าวโจ๊กนะคะ แบบนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อู้ นี่นะคะ แม่ก็จะคนอยู่ไกลๆนะคะ ห่างจากหม้อประมาณ ห่างจากหม้อประมาณห้าสิบเมตรได้ เอ้ยห้าสิบเซนค่ะ ห้าสิบเซน หกสิบเจ็ดสิบนู่นแหละค่ะ เกือบหนึ่งเมตรเลย เนี่ย แม่ก็จะ ค่ะ จากนั้นแม่ก็จะ ปิดไฟนะคะ ก่อนหน้านี้คือมันปุดนานแล้วนะคะ แม่ เพิ่งหยิบโทรศัพท์มาอัดคลิปไว้นะคะ ข้าวนะคะ เป็นเม็ดละเอียดสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ ข้าวบานเต็มที่เม็ดละเอียดสวยนะคะ แล้วเราก็จะ ปิดฝาหม้อนะคะ ตั้งทิ้งไว้จากนั้นเราก็จะไปเตรียมหมูนะคะ เครื่องเคียงต่างๆนะคะ ผักหอม ต้นหอมซอย แล้วก็ขิงกระเทียมเจียวนะคะ เมื่อได้โจ๊กแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงเครื่องเคียงของโจ๊กนะคะ กระเทียมเจียว ต้นหอมซอยนะคะ ขิงซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้แม่พอดีแม่มีหมูเด้งนะคะ ที่แม่ปั้นไว้แล้วแม่แช่ฟรีซไว้นะคะ เหลือ อยู่นะคะอันนี้แม่ทำกินเองเนาะ แม่ก็จะใส่เยอะๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่พริกไทยนะคะ สำหรับใครที่มีไข่ลวกนะคะ ก็ใส่ไข่ลวก ไข่ต้ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็มอย่างนี้เพิ่ม เข้าไปได้นะคะ ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ โจ๊ก แม่ชุติมานะคะ แล้วอีกเดี๋ยวแม่ก็จะ ตักใส่ถุงแล้วก็ไปขายตลาดนัดกันนะคะ แม่ขายตลาดนัดถุงละสิบบาทนะคะ วันนี้ แม่ต้มเก้าขีดก็จะได้ประมาณสามสิบห้า สามสิบห้าถุงนะคะ ก็ได้สามร้อยห้าสิบบาท ขอบคุณค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ